สวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้พบกับคุณครูภูเมศ หมั่นกิจนะครับแล้วก็คุณครูอนาวินรัตนกุลนะครับในรายวิชาพละศึกษาห้านะครับชั้น มัธยมศึกษาปีที่สาม นะครับซึ่งเราจะเรียนเกี่ยวกับกีฬาบาสเกตบอลนะครับในเทอมนี้ นะก็หลังจากที่คาบแรกๆนะครับชั่วโมงแรกๆเราได้เรียนเกี่ยวกับ หลักการออกกำลังกายนะครับวิธีการออกกำลังกายประโยชน์ของการออกกำลังกายแล้วก็หลักการฝึกกีฬาหรือทักษะ สมรรถภาพต่างๆไปแล้วนะครับแล้วเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับประวัติของกีฬาบาสเกตบอลแล้วก็ กติกาเบื้องต้นของกีฬาบาสเกตบอลคร่าวๆไปแล้วนะครับเราก็ได้รู้แล้วว่า บาสเกตบอลนะครับมีต้นกำเนิดจากใครใครเป็นผู้คิดค้นนะครับหรือใครเป็นกลุ่มคนที่เริ่มเล่นแรกๆนะครับมีกติกาแรกๆว่าอย่างไร เราก็ทราบกันไปแล้วนะครับแล้วก็ได้ทราบถึงประวัติของกีฬาบาสเกตบอลเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยได้อย่างไรนะครับนะใครเป็นผู้แปลกติกาแล้วก็เรียนไปแล้ว นะครับใครที่เป็นผู้ริเริ่มเป็นผู้ฝึกนะครับนำบาสเกตบอลมาเผยแพร่ในประเทศไทยเราก็ได้เรียนไปแล้วนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับเรามาเรียนเกี่ยวกับกติกาของกีฬาบาสเกตบอลนะครับ กติกาของกีฬาบาสเกตบอลเนี่ยนะครับมันก็ ที่สากลเลยนะครับมันก็จะมีประมาณห้าสิบเก้าข้อนะครับซึ่งมันเยอะมากนะแต่วันนี้เรามาเรียนกติกาเบื้องต้นคร่าวๆก่อนนะครับในคาบนี้เดี๋ยวคาบต่อไปจะเป็นกติกานะครับตัวเต็มนะครับ ทั้งห้าสิบเก้าข้อวันนี้เรามาเรียนเบื้องต้นก่อนเพื่ออะไรนะครับเพื่อนักเรียนจะได้ทราบกติกาเบื้องต้นนะครับหรือสามารถนำไปฝึกไปเล่นได้นะครับนะพอเรารู้กติกาปุ๊บเราก็จะสามารถเล่นกีฬาบาสได้สนุกขึ้นเพราะเราจะไม่ทำผิดกติกานะครับมันจะไม่มีการฟาวล์หรือการผิดกติกาเกิดขึ้น นะครับอ่ะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับนักเรียนนะกติกาข้อแรกนะครับข้อแรกนะสนามนะครับสนามแข่งขันนะครับนะสนามมีขนาดทั้งหมดยี่สิบแปดคูณสิบห้าเมตรนะครับในขณะที่กรอบเขตโทษมีรัศมีเมื่อนับจากแป้นนะครับยาว หกจุดสองห้า นะครับนี่คือสนาม นะครับ สนามของทีมบาสนะสนามมาตรฐานเลยนะครับนักเรียนนะครับด้านยาวก็จะ ยาว ยี่สิบแปด เมตรนะครับ อ่ายี่สิบแปด เมตร กว้างก็จะสิบห้าเมตร นะครับ ในขณะที่กรอบเขตโทษมีรัศมีไม่นับจากแป้นตรงนี้จะเป็นแป้นนะครับจะยื่นเข้ามาในสนามหน่อยนะครับนักเรียน นับจากแป้นยาว หกจุดสองห้า นะครับก็คือเขตตรงนี้นะครับนักเรียนนะครับจะยาว รัศมีนะครับ นับจากใต้แป้นมา หกจุดสองห้า นะครับ หกจุดสองห้า ม นะครับอ่า อันนี้คือกรอบเขตโทษนะครับหรือเขตสามคะแนนนั่นเองนะครับต่อไปความสูงของเพดานนะครับนะเวลาเล่นบาสนะครับเมื่อเล่นในโรงยิมที่ไม่ใช่สถานที่กลางแจ้งนะครับก็หลังคาจะต้องอ่า ไม่ต่ำกว่าเจ็ดเมตรนะครับเพื่ออะไรเพื่อป้องกันการให้ระยะในการโยนลูกบาสส่งลูกบาสหรือการชูตแล้วมันโดนห่วงโดนแป้นแล้วไปขึ้นไปบนอากาศนะครับจะสามารถ ไม่ไปโดนหลังคาหรือฝ้าด้านบนนะครับ ต่อไปวงกลมกลางนะครับนักเรียนวงกลมกลางนะครับต้องมีรัศมีนะครับ หนึ่งจุดแปดศูนย์ เมตร นะครับและอยู่ที่กลางสนามนะครับให้วัดรัศมีจากขอบนอกของเส้นรอบวง นะครับก็คือ วัดจากจุดกลางตรงนี้นะครับรัศมี หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ อ่าต่อไปนะครับเขตยิงประตูเพื่อทำสามคะแนนจะเป็นเส้นครึ่งวงกลมนะครับ ขนาดรัศมี หกจุดสองห้า โดยวัดจากขอบนอกของเส้นครึ่งวงกลมก็คือเขตเมื่อกี้นะครับเขตโทษนี่นะครับนักเรียน นะครับ เขตโทษนะครับ ก็มีครึ่งวงกลมนะครับเหมือนกันมีสองฝั่ง นะครับเหมือนเหมือนเส้นที่แล้วก็วัด อ่าวัดจากเส้นนอกนะครับรัศมีวัดจากใต้แป้นก็ หก จุดสองห้า นะครับเหมือนเหมือนกันนะครับ ลายมือจะไม่ค่อยสวยนะครับนักเรียนนักเรียนก็ดูตัวหนังสือที่ครูทำให้ประกอบไปนะครับ ต่อไปนะครับ เขตสามวินะครับนะ คือ เขตพื้นที่นะครับที่มี เขตตั้งแต่เส้นหลังเส้นโยนโทษและเส้นที่ลากจากเส้นโยนโทษไปบรรจบกันนะครับ บรรจบกับเส้นหลังที่ที่จุดกึ่งกลางของเส้นหลังนะครับไปสิ้นสุดที่ขอบนอกของเส้น แนวยืนการโยนโทษระหว่างสามเมตรนะครับก็คืออ่าเขตสามวิก็คือเขตสีเหลืองนี้ลูกนะครับที่มันอยู่ตรงใต้แป้นบาสนะครับของแต่ละสนามนะครับโรงเรียนเราก็มีนะครับได้ทำไว้นะครับทั้ง สนามด้านล่างสองสนามแล้วก็สนามบนหอประชุมนะครับก็มีเขตแบบนี้ นะครับเขตแบบนี้มีไว้เพื่ออะไรนะครับมีไว้เพื่อจับนะครับ ฝ่ายรุกไม่ให้เข้าไปอยู่ในเขต สามวิ นะครับเขตของฝ่ายรับนะครับ เกินสามวินาทีนะครับสามารถเข้าไปได้แต่ไม่สามารถเข้าไปยืนเกินสามวินาทีได้เข้าไปต้องรีบออกมานะครับหรือทำเข้าไปแล้วก็ชูตแล้วก็ทำประตูแล้วก็ออกมานะครับ นะอันนี้คือเขตสามวินาทีนะครับจะเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่ทั้งสองฝั่ง นะครับตามที่ครูได้ขีดเส้นไปนี้เลยนะครับ นะก็เป็นพื้นที่บริเวณประมาณนี้แหละนะครับที่ครู แรงเงาไว้นะครับนี่คือเขตสามวิ ต่อไปเส้นโยนโทษครับนักเรียน เส้นโยนโทษก็ จะลากให้ขนานกับเส้นหลังโดยมีขอบนอกห่างจากขอบในของเส้นหลัง ห้าจุดแปดศูนย์ เมตรและยาว สามจุดหกศูนย์ เมตรนะครับ จุดกึ่งกลางของเส้นโยนโทษจะต้องอยู่ในแนว เส้นตรงเดียวกันกับจุดกึ่งกลางของเส้นหลังทั้งสองเส้นนะก็คือจะมีจุดประมาณนี้นะครับก็ก็จะอยู่ตรง ตรงกับจุด กลางกลางของเส้นหลังนะครับนะจะบริเวณเดียวกันอ่าต่อไปนะครับมาดูตำแหน่งทำแต้มของแต่ละ สนาม ในในสนามบาสเกตบอลนะครับครูบอกแล้วว่า อ่า เราได้เรียนไปแล้วว่ากีฬาบาสมีการทำแต้มแบบสาม สอง หนึ่ง นะครับนะมาดูนะครับ sideline หรือเส้นข้าง นะครับ นะ คือเส้นออกข้างนะครับถ้านักเรียนทำออกข้างไปนะ ก็ ผู้ผู้ตัดสินก็จะให้เริ่มฝั่งตรงข้ามเริ่มเล่นนะครับ back line นะครับคือเส้นบริเวณนี้ สองฝั่งนะครับคือเส้นออกหลังถ้าทำออกก็เริ่มเล่นจากเส้นหลังนะครับ center line นะครับคือเส้นกลางสนามนะครับขีดแบ่งไว้กลางสนามกำหนดเขตป้องกันฝ่ายรุกและฝ่ายรับนะครับก็จะได้รู้ว่าถ้าฝ่ายไหนฝ่ายฝ่ายรับเขาก็จะถอยไปหลังเส้นนะครับเพื่อเตรียมรับ ฝ่ายรุกก็จะข้ามมานะครับเพื่อให้รู้ว่าเป็นฝ่ายรุกฝ่ายรับ นะครับนะ ต่อไปนะครับ three point line คือเส้นสามแต้มนะครับคือเส้นยิงสามแต้มถ้าชูตลงห่วงนะครับเส้นสี่ตรงนี้เลย นะครับจะเป็นลักษณะครึ่งวงกลมนะครับอยู่สองฝั่ง นะถ้านักเรียนสามารถทำประตู จากนอกเส้นได้โดยไม่เหยียบเส้นนะครับอันนี้ก็จะนับเป็นสามคะแนน นะครับจะยิงจากพื้นที่ไหนนะครับแล้วก็มาลงที่ห่วง นะครับมาลงที่ห่วงก็จะเป็นสามแต้มหมดเลยนะครับคือ three point line นะครับ ต่อไปนะครับ free throw line หรือเส้นโยนโทษ นะครับนะก็อันนี้ก็เส้นตรงโยนโทษนี่แหละนะครับ จะลากขนานกับเส้นหลังนะครับโดยมีขอบนอกนะครับ ห้าจุดแปดศูนย์ และยาว สามจุดหก นะครับจุดกึ่งกลางก็ต้องเท่ากันนะครับของกับจุดกึ่งกลางของเส้นหลังนะครับนะถ้าเรายิงนะครับภายในเขต นะครับ นะภายในเขตตรงนี้นะครับ ก็คือเขตสามเมตรถ้าเราทำแต้มภายในนะครับแต้มธรรมดาประตูธรรมดา ชุดลงนะครับก็จะได้สองแต้มนะครับสองแต้ม นะหรือถ้า นะครับ เรา โดนทำฟาวล์แล้วเราได้ยิงจุดโทษจากจุดนี้นะครับ free throw line นะครับถ้าเราชุดลงนะครับชุดจุดโทษลงนะฮะจะได้ลูกละหนึ่งคะแนน นะครับหนึ่งคะแนน นะชุดลงสองลูกก็ได้สองคะแนนชุดไม่ลงเลยก็ไม่ได้สักคะแนนนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ Center Circle นะครับหรือจุดวงกลมกลางสนาม นะครับมีไว้สำหรับจัมบอลหรือให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ครองบอล นะครับ อ่าตรงนี้ นะหมายเลขหกนะครับก็คือกีฬาบาสเกตบอลเนี่ยจะเริ่มเล่นนะเริ่มทำการแข่งขันไม่เหมือนกีฬาอื่นๆทั่วไปเช่นฟุตบอลหรือวอลเลย์บอลนะครับจะไม่มีการเสี่ยงนะครับเลือกแดนเลือกฝั่ง นะครับนะจะไม่มีเสี่ยงว่าใครเริ่มเล่นก่อนนะครับอ่าจะมีก็คือนะครับอ่าให้ผู้เล่นนะครับฝ่ายละประมาณอ่าสี่คนนะครับโดยให้ไปอยู่จุดกึ่งกลาง นะครับอ่าสอง สองคนนะครับแล้วก็ผู้ตัดสินจะทำการโยนลูกบาสขึ้นนะครับเพื่อเริ่มเล่นการแข่งขันนะครับฝ่ายใดโดดไปครอบครองบาสไปปัดลูกบาสได้ก่อนก็เป็นฝ่ายบุกได้ได้เป็นฝ่ายรุกก่อนเลย นะครับอันนี้คือการ จัมบอลเพื่อเริ่มการแข่งขันนะครับฝ่ายใดได้บาสก่อนโดดสูงกว่าหรือได้ปัดบาสได้ก่อนก็ถือว่าเป็นฝ่ายได้เริ่มเล่นก่อนเลยนะครับนะ อ้าวการทำคะแนนภายในเส้นสามคะแนนนะครับจะนับเป็น อ่าสอง สองคะแนนก็คือทำในกรอบสามแต้มเนี่ยนะครับส่วนการชูตข้างนอกกรอบ นะครับนอกกรอบก็จะนับเป็นสามแต้มโดยมีข้อแม้ว่า เท้านักเรียนต้องไม่โดนเส้นเลยนะครับปลายเท้าหรือปลายรองเท้าต้องไม่โดนเส้นเลยถึงจะได้สามแต้มถ้าชูตลงนะครับจะชูตไกลขนาดไหนก็ได้สามแต้ม นะครับถ้าชูตได้กรอบสองแต้มนะครับแล้วก็ชูตจุดโทษลูกละหนึ่งแต้มนะครับ ที ทู วัน นะครับอย่าลืม สาม สอง หนึ่งที่ครูสอนไว้นะครับการทำแต้มของบาส อ่ะต่อไปครับ กระดานหลังนะครับอ่ากว้างนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ตรงนี้นะครับนะด้านยาวนะครับ หนึ่งจุดแปดศูนย์ เมตรนะครับขอบล่างนะครับ สูงจากพื้น สองจุดเจ็ดห้า เมตรนะครับขอบล่างตรงนี้นะครับห่วงประตูต้องมีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยหรือต้อง ห่วงประตูนะครับต้องกว้างนะครับ สี่สิบห้า เซนติเมตรนะเพื่อให้ลูกบาสสามารถลงไปได้และจะต้องสูงจากพื้นนะครับสามเมตร นะห้าเซนติเมตร นะครับก็คือห่วงจะอยู่สูงกว่าขอบแป้นด้านล่าง นะครับเล็กน้อยตะข่ายนะครับควรยาวประมาณ นะครับ สี่สิบถึงสี่สิบห้า เซนติเมตรอันนี้คือตะข่ายบาสที่ห่วงบาสนะครับที่ยึดกระดานนะครับ และบอกรองที่ยึดกระดานด้านหลังโดยฐานจะต้องห่างจากเส้นหลังประมาณ สองจุดศูนย์ เมตรหรือสองเมตรนะครับก็คือ โครงสร้างนะครับที่จะมายึดกับแป้นนั่นแหละนะครับนะดูตามรูปนี้นะครับถ้ารูปนี้ก็จะเป็นสีแดงตรงนี้นะครับต้องห่างจากเส้นหลังประมาณสองเมตรนะครับเพื่อเพื่อป้องกันไม่ให้นักบาสมาชนนะครับเวลา มาเล่นบอลมาเก็บบอลนะครับ ต่อไปลูกบอลนะครับต้องเป็นเป็นรูปทรงกลมและมีสีส้มนะครับซึ่งได้รับการรับรองว่ามีแปด ช่องกีบตามแบบเดิมนะครับแล้วก็เย็บเชื่อมกันนะครับ ลูกบอลจะขยายตัวเมื่อสูบลมเข้าไปนะครับ ถ้าปล่อยถ้าสูบลมเนี่ยถ้าปล่อยความสูงประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตรเนี่ย นะครับเขาบอกว่าลูกบอลจะกระดอนขึ้นประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตรถึง หนึ่งจุดสี่ เมตรนะครับถ้ามันได้มาตรฐาน นะครับนะผิวนอกต้องทำด้วยหนังหนังสังเคราะห์นะครับยางหรือวัสดุ สารสังเคราะห์นะครับเดี๋ยวมันมีหลายชนิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่โรงเรียนนะครับครูก็ได้สั่งมาให้หลายแบบนะครับมีหลายเบอร์ด้วยนะครับ ต่อไปลูกบอลต้องมีเส้นรอบวงไม่น้อยกว่า เจ็ดจุด เจ็ดสิบสี่จุดเก้า เซนติเมตรและไม่มากกว่า เจ็ดสิบแปด เซนติเมตรนะครับในลูกบอลเบอร์เจ็ดนะครับอันนี้ก็ขนาดกลาง นะครับถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็น เบอร์เบอร์แปด นะครับ นะน้ำหนักของลูกบอลไม่น้อยกว่า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรัมและไม่มากกว่า หกร้อยห้าสิบ กรัมนะครับมันก็จะ ไม่เท่ากันนะครับเบอร์ไซส์เล็กเบอร์ห้าเบอร์หกนะครับที่เหมาะสำหรับผู้หญิงหรือนักเรียน นะครับตัวเล็ก นักเรียนประถมนะครับก็น้ำหนักก็จะเบากว่านะครับหรือถ้าการแข่งขันอาชีพนะครับลูกบาสก็จะมีน้ำหนักที่มากกว่าวัสดุก็จะแข็งแรงทนทานกว่านะครับ นะก็ วันนี้นะครับเราก็จบนะครับ ในกติกาบาสเบื้องต้นเกี่ยวกับสนาม นะครับเส้นต่างๆอุปกรณ์สนามห่วงนะครับแป้นบาสแล้วก็ลูกบาสแล้วก็ การทำแต้มต่างๆไปแล้ววันนี้คุณมีใบงานให้นักเรียนทำนะครับสามข้อนะครับข้อแรกขนาดสนามของกีฬาบาสเกตบอลแบบมาตรฐานมีขนาด กว้างและยาวกี่เมตรอันนี้นักเรียนเขียนตอบมาเลยนะครับกว้างกี่เมตรยาวกี่เมตรข้อสองนะครับ การยิงประตูหรือทำแต้มในกีฬาบาสเกตบอลเนี่ยแบ่งเป็นกี่แบบนะครับแต่ละแบบได้กี่คะแนนบ้างนะครับ ก็คือสาม สอง หนึ่งนี่แหละ นะครับมันคือแบบใดบ้างเขียนมา ข้อสามครับนักเรียนนะครับการเริ่มการแข่งขันของกีฬาบาสเกตบอลในแต่ละแมตช์มีวิธีการเริ่มแข่งขันในแบบใด จึงจะเป็นวิธีการเริ่มการต้นการแข่งขันที่ถูกต้องนะครับบาสเริ่มต้นแข่งแบบไหน นะครับมีเอาผู้เล่นมาทำ อะไรกันบ้างถึงจะเริ่มแข่งได้นักเรียนตอบมานะครับเขียนลงในสมุดนะครับแล้วก็ หรือกระดาษแล้วก็เดี๋ยวเอามาส่งครูวันที่เราเปิดเทอมนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอฝากนักเรียนให้ดูแลตัวเองนะครับป้องกันไม่ให้ติดเชื้อโรค ต่างๆนะครับแล้วก็ดูแลเรื่อง ดูแลตัวเองเรื่องการปฏิบัติตัวนะครับอุบัติเหตุระวังตัวเองดูแลตัวเองดีๆนะครับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ